สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหกล้อนายอ้นนะครับผมวันนี้เรามาดันดอยกันครับแม่ตอนก่อนถึงพะวอครับผม ถนนสุดครับช่วงนี้ครับตอนนี้รถวิ่งสวนเลนอยู่ครับแต่ก็ ไม่ใช่สวนสบายๆครับสวนลำบากลำบากหน่อยโอ้โหกระจกเป็นฝ้าครับ ก็นะครับมันจะแคบๆหน่อยครับ ผมว่าถนนพัง แต่ผมก็มาตอนที่ตอนที่ผมขาล่องไปผมไปล่องไปเมื่อวันก่อนครับ ผมก็เห็นมันพังนะครับแต่มันพังไม่เยอะนะครับ มันแค่ทรุดหน่อยเดียวครับ แต่ตอนนี้เขาว่า มันพังเยอะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะเยอะเบอร์ไหนครับ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับว่า มันเลอะมัน ซุดเขาว่ามันซุดเยอะ มันซุดขาขาล่องนะครับ อันนี้เป็นขากลับครับ ช่วงนี้ก็รถมันจะวิ่งสวนเลนนะครับ ก็ไปได้ช้าๆครับ โอ้ยฝนลงเม็ดอีกแล้วครับแม่สอดโอ้โห ผมเพิ่งจอดล้างรถมา มอมอีกแล้ว โอ้ฝนตก เอ้ยไม่น่าตกเลย ช่วงนี้ก็รถวิ่งสวนเลนครับ เอ้ยไม่น่าตกเลยฝน บรรยากาศกำลังดีๆเลยฮะ กระจกก็จะฝ้าไงครับ โอ้ข้างหน้านะครับ โอ้ยุบลงไปเลยน่ากลัวมากเลยครับ ครับ โอ้ยุบหายลงไปแล้วครับ พังลงไปข้างล่างเลยครับ หายลงไปเลยครับ โอ้มองอีกแล้วรถผม กำลังแบบว่าล้างรถใหม่ เวลาว่างเยอะครับ จอดล้างรถครับ จอดอยู่ท่ามะเขือครับล้างรถอยู่ท่ามะเขือ ฝนตกแล้วครับ ต้องจอดนอนนะมั้งไปไม่ถึงบ้านแล้วครับวันนี้ อ้าวกลวยตั้งอะไรเงี้ย โอ้ตั้งตรงนู้นอันตรงนี้อัน รถถ้าจะแบบ เฉียวมาครับ แต่จริงๆนะตั้งเลนซ้ายครับ รถฝั่งขาลง ลง เลนเดียวครับ ขาขึ้นไปขึ้นในสองเลนครับ สวนเลนข้างหน้านะครับ ตรงไฟแดงพะวอพอดีครับทางเบี่ยง แล้วก็เบี่ยงมาวิ่งฝั่งอันนี้ครับ อ๋อกลวยนอนเลย <laughs> อ๋อไม่ชอบ ทำไมต้องวิ่งขวาครับว่าไม่อยากวิ่งริมๆนะครับกลัวมันจะ ถนนมันแตกมันอะไรมันจะทรุดลงไปครับ อันตรายครับหน้าฝนครับ รถบรรทุกนี่ ปล่อยให้เขาวิ่งขวาไปครับ <laughs> วิ่งขาวิ่งขวาวิ่งกลางวิ่งอะไรก็ได้ครับ โอ้ยฝนตกเปียกมอเตอร์ไซค์เอ้ย โอ้ตกหนักนะครับ ผมว่าผมต้องจอดก่อนสมั้ง ตอนแรกผมจะไปนอนบ้านนะ ผมว่านอนจุดพักรถนี่ดีกว่ามั้งครับ ฝนตกครับ ประเด็นคือแบบกำลังล้างรถมา <laughs> ประเด็น โอ้โห จบเลย ขอหล่อสักห้าร้อยโลไม่ได้เหรอ ร้อยกว่าโลเปื้อนอีกแกร้อยกว่าโลก็เปื้อนอีกแก หล่อได้แป๊บเดียว อ๋อ มันแทบมันแทบครับ ถนนอย่างลื่นนะครับ โอ้ยอย่าวิ่งใกล้ผมผมจะเปื้อน ตีเปล่าตีเปล่าครับช่วงนี้งานน้อยมากครับโอ้โห งานน้อยมากจริงๆครับ หางานนี่โอ้โห หางานอย่างยากครับยากมากครับ อย่างว่าครับหน้าฝนแต่ฝนมันตกโหแม่สอดนี่ตกติดต่อก ประมาณเจ็ดแปดวันนะครับ ตกแบบไม่หยุดตกเลยอะหยุดหยุดแบบ ไม่ถึงชั่วโมงก็ตกต่อหยุดไม่ถึงชั่วโมงก็ตกต่อไงครับ ทั้งวันทั้งคืนแต่กลางคืนนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ก็ตกครับแต่ก็ตก ที่บ้านตกโอ้โหผมหยุดล่องมาประมาณ หกวันเจ็ดวันเหมือนกันนะผมหยุดล่องมาแต่ก็ตกทั้งวันทั้งคืนตกทุกวัน ตกจนน้ำท่วมหมดแล้วครับ ไอ้ที่ริมมงริมเมยตลาดริมมงริมเมยน้ำท่วมหมดแล้ว โอ้ยฝนตก เรียบร้อยเลย เอ้ยจอดนอนไว้อยู่ก็ดีแล้วตอนแรกอยากจะไปนอนบ้านครับ เอาของลงใกล้บ้านนะครับ ก็เลยคิดว่าจะไปนอนบ้าน โอ้โหดูถนนครับ เงาวิ่งวิ่งเงาวิ่งวิ่ง โอ้โห ต้องจอดอะ เดี๋ยวจอดจุดพักรถนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือจะพอซ้ำนี่ จะนอนที่จุดพักรถนี่หรือจะไปต่อยังไม่รู้ครับ เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ครับ ฝนก็เริ่มเบาแล้วนะครับ แต่ถนนนี่ดิแฉะไปแล้วอ่ะ หมอกก็ลง โอ้ โหรถหล่อๆเลย มันก็สวยดีครับเป็นสีสันนี่ครับ รถแต่งไฟสวยๆก็เป็นสีสันครับ สีสันแห่งท้องถนนครับ โอ้โห ตก เราจะจอดนอนคันแรกครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆนะครับโอ้ยมีรถจอดแล้ว ทางเข้าครับ จุดพักรถ นี่ใส่กระเบื้องมาครับยังหนัก แต่ก็ไม่ได้เต็มพิกัดนะใส่มาสิบสองตันกว่าแต่เอาไว้ท้ายครับมันก็เลย โอ้โหยังไม่มีใครจอดเลยครับ เหมือนจะเป็นคันแรกๆนะครับ จะจอดตรงไหนดีครับ ฟังเสียงน้ำตกเดียวมั้งตรงนี้มันจะมีน้ำไหลครับ เอ้ยดินจะซุดเปล่า โอ้ยดู ดูข้างๆมันจะซุดครับกลัวมันจะซุด โอ้ไม่ใช่จอดรถไหลนะครับ ตายเลย โอ้โหเพื่อนหมดเลยกำลังล้างมา โอ้โห โอ้โห เออเขอะเลยอะ อากาศครับ เป็น <laughs> ฝนปล่อยๆครับอากาศเย็นดีครับ โอ้ไฟหรี่ไม่ติด นี่คุมผ้าใบมาครับ หรือจะจอดนอนตรงนี้ยังไม่รู้ครับ <laughs> เอายังไงดีครับ จะไปต่อหรือจะพอซ้ำนี้ <laughs> โอ้ท้ายพังหมดแล้วครับงงแงงงงแงงหมดแล้วครับ กล่าวโอเคครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝนตกแล้ว คลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อให้ผม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ